สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่โยโว๊ยกับปันปันนะครับ ช่องโยโว๊ยกับน้องปันปันวันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
จะไปกับ จะไป จะไปออกกำลังกายค่ะ
เราจะไปเดินออกกำลังกายกันใช่ไหม
ใช
ใน่สถานการณ์โควิดต้องใส่แมสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูดิว่าเดินบรรยากาศเป็นยังไง น้องปันปันอายุกี่ขวบแล้วคะ
สองขวบ
สามขวบค่ะ สามขวบกว่าแล้วใช่ไหม วันนี้สะพายกระเป๋าอะไรเนี่ย
กระเป๋านักเรียน
กระเป๋านักเรียนอยากไปโรงเรียนหรือยัง
ยังค่ะ
ทำไมไม่ได้ไปโรงเรียนล่ะคะ
ก็มีโควิดอยู่นะคะ
อ๋อมีโควิดอยู่เหรอ อันไหนมาสัมภาษณ์หน่อยดิ น้องปันปัน
ค่ะ
ปันปันอยากไปโรงเรียนยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่อยากไปเหรอ
อ่ะ
ทำไมไม่อยากไปล่ะ
ก็มีโควิดอยู่นะคะ
อ๋อ แล้วถ้าไม่มีโควิดจะไปโรงเรียนไหม
ไปค่ะ
ไปค่ะอันนี้ชุดอะไรเอ่ย
ชุดมาพอดี
มาโคนี่ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินออกกำลังกายกันนะ โอเคไหมเดินเลยค่ะ จับมือ
แล้วก็อันนี้ค่ะ
อ่า ค่อยเดินลูก ดูบรรยากาศนะครับ ทุ่งนาสวยไหม สวยเลยนะ บรรยากาศยามเย็นนะครับก็ สวยงาม
มีรถด้วยค่ะ
มีรถด้วย บ้านอยู่ใกล้ถนนก็อย่างเงี้ยเนาะ มีรถวิ่ง
เดี๋ยวเราก็ไปวนรอบไข่กัน
บนอะไรนะ
วนรอบเขากันนะคะวันนี้
เขาอยู่ตรงไหนคะ
เขาอยู่นู่นไกลนู่นเลย
โอ้โห
ไกลมาก
วันนี้หลังอากาศมันหลังฝนตกเป็นไงมั่ง
ฝนตกหนักมาก
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านกันก่อน
กินแล้วก็กันค่ะ
ดูแล้วจะเหนื่อยออกกำลังกาย เดิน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 บ้านอยู่ไหนคะ อย่าอย่าพึ่งนะ พึ่งนะคะ บ้านอยู่ไหนคะ
เองอยู่นู่น
บ้านอยู่นู่นเหรอ มาเดี๋ยวเรามาดูบ้านกันหน่อย อันนี้ที่ไหนอะคะ
บ้านมาตาแนง
อันนี้ที่ไหนคะ
บ้านมาตาแนง
บ้านปันปัน เป็นไงบ้างคะ
สนุกจะ
ขอชมบ้านหน่อยได้ไหมคะ
นี่ค่ะ จบแล้วค่ะ
ฝากอะไรไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะ
ติดตามด้วยเปล่า
ตามด้วยค่ะ
ช่องไหนคะ
ช่องปันปันหน่อยค่ะ
ปันปันนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายก่อน love you.
บ๊ายบาย